งานแต่งงานที่ทุกคนรอคอย กลับกลายเป็นพิธีที่ไม่มีวันจบสิ้น เจ้าบ่าวตำรวจผู้มีอดีตลึกลับ ต้องเผชิญกับเจ้าสาวฝาแฝดที่ไม่ใช่ทั้งคนและผี เสียงระฆังวิวาห์ที่ดังในคืนฝนตก แท้จริงแล้วมันคือเสียงเรียกของใครกันแน่ เสียงฝนโปรยลงบนหลังคาเหล็กเก่า กลิ่นดินเปียกลอยคลุ้งในอากาศ ภายในบ้านไม้กลางป่าฝน เสียงเพลงงานแต่งดังคลอเบาๆ แสงไฟส้มสลัวสะท้อนบนใบหน้าผู้คนที่ยิ้มแย้ม เจ้าบ่าวในชุดเครื่องแบบตำรวจยืนตรงหน้าแท่นพิธี เหงื่อซึมมอบนขมับ มือสั่นน้อยๆเมื่อดอกมะลิที่กลัดหน้าอกเปียกฝนจนชุ่ม เจ้าสาวก้าวออกมาช้าๆ ในชุดไทยสีงาช้าง ใบหน้าอ่อนหวานดวงตาเรียบสงบ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นรอบงาน บางคนหันมองกันด้วยความงุนงง อีกเสียงหนึ่งดังขึ้นจากท้ายแถว เจ้าสาวอีกคนล่ะ ทุกคนหันขวับไปตามเสียงนั้น หญิงอีกคนในชุดเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว เดินเข้ามาพร้อมช่อดอกไม้ในมือ รอยยิ้มของเธอเย็นเยียบ เหมือนแสงไฟที่กระพริบไม่เสถียรเหนือหัว เสียงหัวใจของเจ้าบ่าวเต้นแรง ดวงตาเบิกกว้าง เขามองจากเจ้าสาวคนแรกไปยังอีกคน เหมือนภาพสะท้อนในกระจกที่มีชีวิตจริง เสียงฟ้าร้องดังลั่น สายลมพัดแรงจนม่านผ้าสีขาวปลิวสะบัด แขกในงานเริ่มถอยหลัง บางคนปิดปากตะลึง ทั้งสองหญิงหันมามองกัน ริมฝีปากของพวกเธอยกขึ้นพร้อมกัน แต่คำพูดนั้นออกจากปากเพียงคนเดียว เขาคือของฉัน เสียงสะท้อนของคำพูดนั้นดังก้องทั่วห้อง แสงไฟดับวูบ เหลือเพียงแสงจากสายฟ้าที่แลบผ่านหน้าต่าง และในเงามืดนั้น มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเจ้าบ่าว มือเย็นเฉียบแตะลงบนบ่าของเขา กลิ่นน้ำหอมกลิ่นเดียวกับเจ้าสาวลอยแตะปลายจมูก แต่เมื่อเขาหันกลับไปช้าๆ สิ่งที่เห็นไม่ใช่ใบหน้าใครเลย แต่เป็นเงาที่บิดเบี้ยว และเสียงหัวเราะแผ่วเบาแทรกอยู่ในลมหายใจของตนเอง เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของหญิงใดหญิงหนึ่ง แต่เป็นเสียงซ้อนกันหลายชั้น แหลมบาดหูเหมือนโลหะเสียดสีกัน เจ้าบ่าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ขาของเขาหนักราวกับถูกยึดไว้ สายตากวาดไปทั่วห้อง แขกที่เมื่อครู่ยังยืนกันแน่น กลับนิ่งเงียบเหมือนรูปปั้น แสงสายฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นว่าใบหน้าของแขกบางคน มีคราบดำคล้ายเงาหมอกเกาะอยู่ เหมือนหมอกนั้นค่อยๆซึมเข้าผิว และกลืนสีหน้าพวกเขาหายไปทีละคน เสียงฝนข้างนอกดังหนักขึ้น เม็ดฝนกระทบหลังคา เหมือนเสียงฝีเท้าจำนวนมากวิ่งอยู่เหนือศีรษะ เจ้าสาวทั้งสองยังยืนนิ่ง แต่ตอนนี้ใบหน้าของทั้งคู่เหมือนกันจนแยกไม่ออก แม้แต่ดวงตาที่สะท้อนภาพของเจ้าบ่าวกลับมา เต็มไปด้วยเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เจ้าบ่าวพยายามพูดแต่เสียงกลับไม่ออกคอของเขารู้สึกแน่นเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นรัดอยู่หญิงคนหนึ่งยกมือขึ้นช้าๆนิ้วของเธอยาวและซีดผิดธรรมชาติเธอแตะปลายคางของอีกฝ่ายแล้วทั้งคู่ยิ้มรอยยิ้มที่ยาวกว่าคนทั่วไปจนเห็นเนื้อแก้มตึงจนแทบฉีกเสียงในห้องเริ่มเพี้ยนดนตรีที่เคยไพเราะกลายเป็นเสียงลากยาวเหมือนเทปเก่าที่กำลังจะขาดกลิ่นเทียนมะลิลอยแรงขึ้นแต่มีกลิ่นบางอย่างแทรกมา กลิ่นโลหะคาวๆกลิ่นเหมือนเลือดเจ้าบ่าวยกมือขึ้นปิดจมูกหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อภาพรอบตัวเริ่มเบลอแสงไฟกลับมาติดอีกครั้งแต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่งานแต่งอีกต่อไปผ้าขาวที่เคยประดับห้องตอนนี้เปื้อนรอยสีแดงโต๊ะอาหารล้มระเนระนาดดอกไม้หักกระจัดกระจายเต็มพื้นกลางห้องมีเพียงร่างเจ้าสาวคนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่บนพื้นเส้นผมเปียกแนบหน้าชุดแต่งงานเปื้อนน้ำฝนและเลือดเธอเงยหน้าขึ้นช้าๆและเอ่ยเสียงแผ่วเบาเขาบอกว่าจะอยู่กับฉันตลอดไปเจ้าบ่าวก้าวถอยหลังจนชนกับประตูไม้ที่เย็นเฉียบแต่เมื่อมือเขาสัมผัสลูกบิดบางอย่างจากอีกด้านก็กำแน่นไว้จากในนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หูเหมือนมาจากใต้ผิวหนังของตัวเองอย่าหนีงานวิวาห์ยังไม่จบแสงไฟดับอีกครั้งและในความมืดเสียงฝนกลายเป็นเสียงปรบมือเสียงปรบมือที่ไม่มีเจ้าของดังพร้อมเสียงร้องเพลงแต่งงานที่ค่อยๆช้าลงช้าลงจนกลายเป็นเพียงเสียงหายใจของใครบางคนที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างชัดเจนลมหายใจนั้นอุ่นร้อนจนไหลผ่านต้นคอแต่กลับเย็นเยือกแทรกเข้ากระดูกเจ้าบ่าวไม่กล้าขยับเหงื่อไหลตามขมับลงมาถึงคางมือสั่นจนปลายนิ้วกระทบลูกบิดประตูเบาๆเสียงขูดของโลหะดังขึ้นจากด้านหลังเหมือนมีใครบางคนลากของแหลมบนพื้นไม้เสียงนั้นใกล้ขึ้นทุกวินาทีจนเขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนผ่านฝ่าเท้าสายฟ้าแลบอีกครั้งส่องให้เห็นเงาร่างหนึ่งอยู่ข้างหลังเจ้าสาวหรือบางสิ่งที่สวมร่างเธอไว้ผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิวดวงตาไม่มีตาดำมีเพียงสีขาวขุ่นสะท้อนแสงริมฝีปากเธอขยับแต่ไม่มีเสียงใดออกมา กระทั่งเลือดไหลซึมจากมุมปากหยดลงบนชุดแต่งงานที่เคยงดงามเจ้าบ่าวพยายามผลักประตูแต่เหมือนมันถูกตอกตายไว้มืออีกข้างของเขาคว้าเข้ากระเป๋าเสื้อหวังจะเจอปืนประจำตัวแต่สิ่งที่ดึงออกมาคือช่อดอกมะลิเปื้อนเลือดกลิ่นหอมที่เคยอ่อนโยนกลับกลายเป็นกลิ่นเน่าแรงจนแทบอาเจียนเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบห้องไม่รู้มาจากไหน เหมือนผนังทั้งสี่กำลังหัวเราะพร้อมกัน หญิงในชุดเจ้าสาวก้าวเข้ามาใกล้ เท้าเธอไม่แตะพื้น ผ้าชุดลากตามหลัง เลือดหยดจากชายกระโปรงเป็นทางยาว คุณจำสัญญาได้ไหม เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจน แผ่วราวเสียงลมหายใจแต่แหลมราวมีด ในวันที่เราสาบานต่อกัน ว่าจะอยู่ด้วยกันจนตาย เจ้าบ่าวส่ายหัวแรง ไม่ ฉันไม่ได้หมายถึงแบบนี้ แต่เสียงของเขาสั่นพร่า เหมือนคำพูดถูกกลืนไปกับอากาศ เจ้าสาวอีกคนปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง ร่างเธอมีรอยไม่ทั่วตัว ผมหลุดร่วงบางส่วน แต่รอยยิ้มกลับเหมือนกับอีกคนไม่มีผิด ถ้าอย่างนั้นเธอกล่าว เราต้องตายด้วยกันสิถึงจะไม่แยกจาก เงาทั้งสองค่อยๆเคลื่อนเข้าหาเขาพร้อมกัน อากาศรอบตัวเย็นลงจนเห็นลมหายใจ แสงเทียนที่เหลืออยู่ดับทีละดวง เหลือเพียงเงาสองร่าง และเจ้าบ่าวที่ถูกกั้นไว้ตรงกลาง หัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ เสียงในหัวเริ่มแทรกเข้ามา เสียงของหญิงทั้งสอง พูดพร้อมกันเหมือนเสียงเดียว เลือกระหว่างเรา เจ้าบ่าวถอยหลังจนติดผนัง มองหน้าทั้งสองคน พวกเธอเหมือนกันทุกอย่าง แม้แต่รอยน้ำตาที่ไหลพร้อมกัน แต่ในแววตามีเพียงหนึ่งที่สะท้อนภาพเขากลับมา มือของเขายกขึ้นอย่างช้าๆ ชี้ไปยังหญิงคนนั้น และในวินาทีนั้นเอง เสียงกรีดร้องดังก้องทั่วบ้าน จนกระจกแตกกระจายทั่วห้อง แสงไฟทุกดวงกลับมาดว่างอีกครั้ง เจ้าบ่าวลืมตา แต่ภาพที่เห็นคือโถงว่างเปล่า ไม่มีเจ้าสาวไม่มีแขกไม่มีเสียงใด มีเพียงเขาที่ยืนอยู่ท่ามกลางกลีบดอกมะลิแห้งกรอบ ซึ่งค่อยๆร่วงหล่นจากเพดาน แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหลังเขาอีกครั้ง เสียงอ่อนหวานที่เขาจำได้ดี คุณเลือกฉันแล้ว จำได้ไหม มืออันเย็นเฉียบวางบนไหล่ กลิ่นมะลิหอมแรงจนแสบจมูก และในเงาสะท้อนกระจกข้างหน้า เจ้าบ่าวเห็นรอยยิ้มของหญิงสาว ก่อนที่ใบหน้าของเธอจะค่อยๆเปลี่ยนไป กลายเป็นใบหน้าของเขาเอง ที่กำลังยิ้มกลับมาอย่างช้าๆ เจ้าบ่าวยืนนิ่งตัวแข็งราวกับรูปปั้น ดวงตาจับจ้องภาพในกระจกตรงหน้า ภาพของตนเองที่กำลังยิ้มกลับมา แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของเขาเลย ริมฝีปากนั้นยกขึ้นสูงเกินมนุษย์ เผยให้เห็นฟันแหลมเรียงกันแน่น และเลือดที่ค่อยๆไหลจากมุมปาก หัวใจของเขาเต้นถี่จนเหมือนจะระเบิด เสียงหายใจของใครบางคนดังอยู่ข้างหู ไม่ใช่เสียงของเขาเอง เพราะทุกครั้งที่เขากลั้นหายใจ เสียงนั้นก็ยังคงดังต่อเนื่อง หนักขึ้น ใกล้ขึ้น จนรู้สึกถึงไออุ่นเปียกชื้นแต่ต้นคอ เขายกมือขึ้นแตะกระจก พื้นผิวเย็นเฉียบแต่สั่นสะเทือนเบาๆ เหมือนด้านในนั้นยังมีชีวิต รอยยิ้มในกระจกค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยใบหน้าของหญิงสาวในชุดเจ้าสาว ที่เมื่อครู่เขาเลือก คุณเลือกฉัน เสียงของเธอลอดออกมาจากในกระจก แผ่วเบาแต่ชัดเจน ตอนนี้คุณก็เป็นของฉันแล้ว ทันใดนั้นมือจากในกระจกทะลุออกมา คว้าข้อมือของเขาแน่น เล็บยาวและเย็นเหมือนเหล็กแข็ง เลือดเริ่มไหลซึมจากรอยข่วน เขาพยายามดึงออกแต่แรงจากในนั้นมหาศาล เหมือนมีบางอย่างกำลังดึงเขาเข้าไปทีละน้อย พื้นห้องเริ่มสั่น เสียงแตกของกระจกดังต่อเนื่อง แสงไฟในบ้านกระพริบไม่หยุด จนกระทั่งทุกอย่างดับวูบ และเขาถูกกลืนเข้าไปในความมืดสนิท เมื่อสติกลับมาอีกครั้ง เจ้าบ่าวพบว่าตนยืนอยู่ในห้องเดิม แต่ทุกอย่างกลับกลับด้าน ภาพทุกอย่างในกระจกตอนนี้กลายเป็นโลกจริง และโลกจริงกลับกลายเป็นเพียงภาพสะท้อน รอบตัวเต็มไปด้วยกลิ่นเทียนไหม้ กลีบดอกมะลิปลิวว่อนในอากาศเหมือนหิมะ เสียงสวดแผ่วเบาออยมาจากด้านนอก เขาหันไปมอง เห็นแถวของคนสวมชุดดำยืนเงียบ ถือเทียนคนละเล่ม ทุกคนก้มหน้าไม่ขยับแม้แต่น้อย นี่มันอะไรกัน เสียงของเขาสั่น แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงหญิงสาวในชุดเจ้าสาวคนเดิม ที่ก้าวออกมาจากหมู่คนเหล่านั้น ในมือเธอถือกล่องไม้เล็กๆ เธอยื่นให้เขาช้าๆ ของคุณ เจ้าบ่าวรับมา กล่องนั้นหนักกว่าที่คิด เมื่อเปิดออก ในนั้นมีแหวนทองคู่หนึ่ง แต่แหวนทั้งสองเปื้อนเลือดสดๆ และภายในกล่องยังมีรูปถ่ายขนาดเล็ก เป็นภาพของเขา ยืนคู่กับหญิงสาวในวันแต่งงาน เพียงแต่ในภาพนั้น เขาไม่ได้ยิ้ม ใบหน้าของเขาดูเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ เขาโยนกล่องทิ้งทันที แต่เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบห้อง หญิงในชุดเจ้าสาวยื่นมือมาแตะอกเขา แรงสัมผัสนั้นเย็นจนเจ็บ คุณหนีไม่ได้แล้ว คุณอยู่กับฉันตลอดไป ทันใดนั้นไฟทุกดวงสว่างขึ้นพร้อมกัน ภาพรอบตัวกลายเป็นโบสถ์ที่เต็มไปด้วยแขก แต่ทุกคนมีใบหน้าเดียวกัน เป็นใบหน้าของเจ้าสาว เสียงสวดเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าบ่าวหันซ้ายหันขวา ไม่มีทางออก ทุกสายตาจ้องมาที่เขา ทุกใบหน้ากำลังยิ้ม ยิ้มเหมือนกระจกเมื่อครู่ และที่กลางแท่นพิธี มีโลงศพสีขาวตั้งอยู่ บนป้ายหน้าฝาเขียนชื่อของเขาเอง ร้อยตำรวจเอกกิติพงศ์ศิริวัฒน์ เขาเริ่มก้าวถอยหลัง แต่หญิงเจ้าสาวจับมือไว้แน่น วันนี้เป็นวันวิวาห์ของเราเธอกระซิบ แต่สำหรับคุณ มันคือวันสุดท้าย เสียงระฆังแต่งงานดังขึ้นก้อง แต่ทุกครั้งที่ระฆังดัง ผนังรอบโบสถ์ก็เริ่มแตกออกทีละชั้น เผยให้เห็นความมืดไม่มีที่สิ้นสุดอยู่เบื้องหลัง และในความมืดนั้น มีมือมากมายยื่นออกมา ราวกับกำลังรอเขาเข้าร่วมพิธีให้สมบูรณ์ มือเหล่านั้นขยับช้าๆ ปลายนิ้วยาวและซีดเหมือนกระดูกที่เพิ่งขุดขึ้นจากดิน บางมือเปื้อนดินชื้นบางมือเต็มไปด้วยเลือดแห้งกรัง เสียงกรอบแกรบดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนมีบางสิ่งคลานอยู่ใต้พื้นไม้ของโบสถ์ เจ้าบ่าวพยายามดึงมือตัวเองออกจากเจ้าสาว แต่แรงของเธอราวกับเหล็กที่ล่ามไว้ ดวงตาเธอแดงเรื่อ ในนั้นมีเงาสะท้อนของเขา กำลังค่อยๆถูกลากลงไปในหลุมมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด คุณจะไปไหนเสียงของเธอนุ่มนวล แต่เต็มไปด้วยความเย็นชา คุณสัญญาแล้วว่าจะอยู่ด้วยกันจนตาย ฉันตายไปแล้วหรือเขาพูดเสียงแผ่ว เธอหัวเราะเบาๆ ยังหรอก แต่กำลังจะเป็น ทันใดนั้นแสงไฟทั้งหมดดับลงอีกครั้ง เหลือเพียงแสงจากเทียนในมือแขกที่เหมือนรูปปั้น พวกเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน เสียงสวดเริ่มกลายเป็นเสียงพึมพำแปลกประหลาด เป็นภาษาโบราณที่ฟังไม่ออก แต่ทำให้หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะ เลือดในร่างกายเหมือนเริ่มไหลย้อนกลับ พื้นโบสถ์แตกออกเป็นรอยยาว จากรอยแยกนั้นมีควันดำหนาๆลอยขึ้นมา กลิ่นไหม้และกลิ่นเน่าเข้าปนกัน เขาไอแรงจนทรุดลง มองเห็นร่างของตนเองในกระจกสีเหนือแท่นพิธี แต่ใบหน้าที่สะท้อนกลับมาคือเจ้าสาว ไม่ใช่เขาอีกต่อไป เสียงระฆังดังครั้งสุดท้าย โบสถ์ทั้งหลังเริ่มสั่นสะเทือน แท่นพิธีที่ตั้งโลงศพพังครืน แต่โลงยังคงตั้งอยู่ตรงกลางอย่างมั่นคง เจ้าสาวพาเขาเดินไปทีละก้าว ฝ่าเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ที่ดังพร้อมกันจากทุกมุม เมื่อถึงหน้าโลงเธอจับมือเขาแน่น อย่ากลัวเลยที่รัก น้ำเสียงของเธอนุ่มจนแทบกลายเป็นเพลง ที่นี่ไม่มีการพรากจากอีกต่อไป เธอเปิดฝาโลงออก ภายในเต็มไปด้วยกลีบดอกมะลิ ขาวสะอาดแต่ชุ่มเลือด และใต้กลีบดอกไม้เหล่านั้น มีร่างหนึ่งนอนนิ่งอยู่ เจ้าบ่าวชะงัก หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะร่างนั้นคือตัวเขาเอง ใบหน้าซีดขาวเหมือนหุ่นขี้ผึ้ง ริมฝีปากซีดปิดสนิท มือสองข้างถูกวางไขว้บนหน้าอก มีแหวนทองวงหนึ่งสวมอยู่ที่นิ้ว เหมือนภาพที่เห็นในกล่องเมื่อครู่ทุกอย่าง เจ้าบ่าวหันไปมองเจ้าสาว เธอเพียงยิ้ม คุณกลับบ้านแล้ว เขาส่ายหน้าพยายามถอยหนี แต่เท้ากลับจมลงในพื้นเหมือนโคลนเหนียว มือของเจ้าสาวโอบรอบคอ กลิ่นหอมของมะลิแรงขึ้นจนแสบจมูก เธอกระซิบใกล้หู อยู่กับฉันเถิดที่รัก ที่นี่คือที่ของเรา ร่างของเธอเริ่มแปรเปลี่ยน ผิวหนังลอกออกทีละชั้น เผยให้เห็นโครงกระดูกสีขาวนวล แต่ยังคงรอยยิ้มเดิม รอยยิ้มที่ทั้งสวยงามและน่ากลัวจนแทบขาดใจ เจ้าบ่าวพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปาก เลือดเริ่มซึมออกจากลำคอเหมือนถูกกรีดจากภายใน ร่างในโลงค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตานั้นเหมือนของเขาเองไม่มีผิด มันมองตรงเข้ามาในดวงตาของเขา และยิ้ม แสงเทียนทั้งหมดดับพร้อมกัน เงามืดกลืนกินทุกอย่าง มีเพียงเสียงเดียวที่ดังชัดในห้อง เสียงของเจ้าสาวกระซิบแผ่วเบา ตอนนี้เราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว เสียงหัวใจเต้นสุดท้ายดังขึ้น แล้วทุกอย่างก็เงียบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงฝนตกบนหลังคาโบสถ์และกลิ่นมะลิที่ยังหอมลอยอยู่ในอากาศ แม้ไม่มีใครเหลืออยู่ในนั้นอีกแล้ว แต่ในคืนต่อมา เมื่อฝนเริ่มโปรยอีกครั้ง ชาวบ้านที่เดินผ่านโบสถ์เก่า ต่างได้ยินเสียงเพลงแต่งงานดังเบาๆ แทรกมากับเสียงสายลม และในเงาแสงเทียนที่ริบหรี่หลังหน้าต่าง มีเงาคู่หนึ่งยืนกอดกันอยู่ ยิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนจะหายลับไปในความมืดอีกครั้ง คืนถัดมาฝนยังตกไม่ขาดสาย เม็ดฝนกระทบหลังคาโบสถ์เก่าดังติ๋ง อีก อีก เหมือนจังหวะหัวใจของใครบางคนที่ยังไม่ยอมสงบ สายหมอกหนาเคลื่อนตัวต่ำปกคลุมทั่วบริเวณ กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเทียนเก่าที่ดับไม่สนิท ลอยคลุ้งจนทำให้ลมหายใจทุกครั้งรู้สึกหนัก กลางความมืดนั้นมีเพียงแสงวูบวาบจากเทียนดวงหนึ่ง ที่ค่อยๆส่องผ่านบานหน้าต่างโบสถ์ เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อต้นเดินฝ่าสายฝนเข้ามาใกล้ เขาเป็นนักเรียนในหมู่บ้าน ที่ถูกผู้ใหญ่ท้าให้มาพิสูจน์ตำนานโบสเจ้าสาวแฝด เสียงผู้เฒ่าเล่ากันว่าทุกคืนฝนตก จะมีเสียงเพลงแต่งงานดังขึ้นในโบสถ์ร้าง และใครก็ตามที่เปิดประตูเข้าไป จะไม่กลับออกมาอีกเลย ต้นหัวเราะในใจ เรื่องงมงายทั้งนั้น เขาพูดกับตัวเอง พลางฉายไฟฉายไปยังประตูไม้ที่ขึ้นรา มือหนึ่งจับกล้องโทรศัพท์เตรียมถ่ายคลิปไว้พิสูจน์ เมื่อเขาผลักประตูเข้าไป เสียงบานพับเก่าร้องแหลมเหมือนเสียงคนกรีดร้อง อากาศเย็นวาบเข้าปะทะหน้า กลิ่นเทียนเก่าและกลิ่นมะลิอบอวนทั่วห้อง ภายในเงียบสนิท มีเพียงเสียงหยดน้ำจากหลังคารั่วตกกระทบพื้น และเสียงเท้าของเขาที่ดังสะท้อนอยู่ในห้องโถงกว้าง พื้นไม้แตกร้าวเป็นเส้นยาว เศษกลีบดอกมะลิแห้งเกลื่อนเต็มพื้น แต่แปลกที่ทุกกลีบยังมีกลิ่นหอมราวกับเพิ่งโปรยไม่นาน ต้นเดินเข้าไปใกล้แท่นพิธี จู่ๆเขาก็เห็นเงาร่างคู่หนึ่งสะท้อนอยู่ในกระจกสีด้านบน ชายหญิงในชุดแต่งงานสีขาวกำลังยืนกุมมือกันยิ้มอย่างอ่อนโยน เขาเงยหน้าขึ้นมองตรงๆ แต่ตรงแท่นพิธีไม่มีใครเลย มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่ความอยากรู้อยากเห็นมีมากกว่า เขายกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย ภาพในจอนั้นปรากฏร่างของชายหญิงชัดเจน แต่เมื่อเขามองด้วยตาเปล่า ทุกอย่างกลับว่างเปล่า หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรง ไม่จริงเขาพึมพำทันใดนั้นเสียงเพลงแต่งงานก็ดังขึ้นจากมุมห้องไม่ดังมากแต่ชัดเจนทุกโน้ตเสียงนั้นเหมือนมาจากเปียโนเก่าที่ไม่มีใครเล่นมานานต้นหันขวับไปทางเสียงและเห็นเทียนที่ดับไปแล้วเมื่อครู่ติดขึ้นเองทีละดวงแสงสว่างส่องให้เห็นผนังด้านหลังที่มีภาพถ่ายขนาดใหญ่ถูกแขวนไว้เขาเดินเข้าไปใกล้ฝุ่นหนาเกาะกรอบไม้แต่เมื่อเขาปัดออกก็เห็นภาพคู่บ่าวสาวยืนอยู่กลางแท่นพิธีชายในภาพคือเจ้าบ่าวในชุดตำรวจหญิงในภาพคือเจ้าสาวคนเดียวกับในเงากระจกเมื่อครู่แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบคือในมุมภาพนั้นมีเงาอีกคนยืนซ้อนอยู่ข้างหลังใบหน้าเหมือนเจ้าสาวทุกประการเพียงแต่ดวงตาเป็นสีดำสนิทไฟในโบสถ์กระพริบอีกครั้งแล้วทุกอย่างก็ดับลงเสียงลมหายใจดังแผ่วจากด้านหลังชะ ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นบนต้นคอต้นกลืนลมหายใจลงคอพยายามไม่หันไปมองแต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูเจ้าบ่าวของฉันกลับมาแล้วใช่ไหมเขาหันกลับโดยสัญชาตญาณและเห็นหญิงในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาแดงวาวผิวซีดเหมือนหิมะเลือดซึมออกจากมุมปากช้าๆไม่ผมไม่ใช่ก่อนที่เขาจะพูดจบมือเย็นเฉียบของเธอก็คว้าคอเสื้อไว้แน่นกลิ่นมะลิแรงจนแทบหายใจไม่ออกเธอกระซิบเบาๆถ้าไม่ใช่เขางั้นเธอก็แทนได้พื้นใต้เท้าเริ่มสั่นกลีบดอกมะลิปลิวว่อนในอากาศเหมือนพายุขาวหมุนรอบตัวเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งจากทุกมุมห้องและในกระจกด้านหลังต้นเห็นภาพของตัวเองในชุดเจ้าบ่าวยืนกุมมือเจ้าสาวยิ้มอย่างอ่อนโยนแต่ในดวงตาของเขาในกระจกเต็มไปด้วยความกลัวราวกับเขากำลังร้องไห้ในรอยยิ้มนั้นและเมื่อเสียงเพลงแต่งงานดังขึ้นอีกครั้งโบสถ์ทั้งหลังเริ่มปิดประตูเองอย่างช้าๆเสียงปังดังสะท้อนทั่วห้องก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทคืนวันนั้นไม่มีใครเห็นต้นกลับออกจากโบสถ์อีกเลยแต่เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านที่เดินผ่านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นชายหญิงคู่หนึ่งยืนอยู่ในหน้าต่างโบสถ์ยิ้มให้แล้วหายไปพร้อมเสียงระฆังแต่งงานที่ดังก้องทั่วป่าเช้าวันต่อมาหมอกยังคลุมหมู่บ้านไว้แน่นหนา กลิ่นฝนเมื่อคืนยังติดอยู่บนใบไม้และพื้นดินแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปคือเสียงระฆังโบสถ์ที่ยังดังต่อเนื่องทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ผู้เฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านเดินถือธูปไปที่ประตูรั้วเก่าพร้อมพระจากวัดข้างเคียงเสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นขณะควันธูปลอยเป็นเส้นบางเบาในอากาศเมื่อประตูโบสถ์เปิดออกภายในกลับสะอาดเรียบร้อยไม่มีร่องรอยของฝุ่นหรือกลีบดอกมะลิมีเพียงแท่นพิธีที่ตั้งอยู่กลางห้องและบนแท่นนั้นมีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ใบหนึ่งพระท่านเดินเข้าไปเปิดดู ภายในกล่องมีเพียงแหวนทองคู่หนึ่ง และภาพถ่ายขนาดเล็ก เป็นภาพคู่บ่าวสาวในชุดแต่งงาน ที่ดูเหมือนเพิ่งถ่ายไว้เมื่อคืน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุก คือใบหน้าของเจ้าบ่าวในภาพนั้น ไม่ใช่ตำรวจหนุ่มในตำนาน แต่คือต้นเด็กหนุ่มที่หายตัวไป แหวนในกล่องส่องประกายเมื่อแสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง กลิ่นมะลิหอมจางๆลอยขึ้นอีกครั้ง พระท่านค่อยๆปิดฝากล่อง วางไว้ที่เดิมและกล่าวเบาๆ อย่าปลุกพวกเขาอีกเลย ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครเข้าใกล้โบสถ์นั้นอีก แม้แต่ในวันที่ฝนตกหนักที่สุด แต่ทุกครั้งที่เสียงฟ้าร้องดังขึ้น ผู้คนยังคงได้ยินเสียงระฆังแต่งงาน และเสียงเพลงแผ่วเบาออยมากับสายลม ภายในโบสถ์เงาร่างชายหญิงคู่หนึ่งยังคงยืนอยู่ข้างกัน มือในมือดวงตาในดวงตา รอยยิ้มอ่อนโยนไม่เคยเลือนหาย พวกเขาไม่ได้จากกันอีกเลย เพียงแต่ไม่ใช่ในโลกของคนเป็นอีกต่อไป